โย่ทุกคนวันนี้หญิงรู้สึกเปรี้ยวปากอยากกินกะเพรามากๆเลย ผ่านถนนสันโค้งเห็นป้ายร้านกะเพรายี่สิบเก้าชื่อร้านโดนใจพอดี แวะชิมหน่อยแล้วกันมาในร้านแล้วถึงกับโห
เข้า
ไม่ธรรมดาเลยมีรางวัลการันตีด้วยร้านเป็นร้านเล็กๆนะคะ
ร้าน
แต่ว่า present ดีเจ้าของดูใส่ใจมาก คอนเซปต์ของเขาคือจากฟาร์มสู่จานกะเพราเมนูแนะนำของเขาก็คือกระเพราเนื้อพิคันย่าหญิงสั่งมาลองจานแรกเลย หู ว้าวโคตรน่ากินเลย กินเลยนะคะ ไข่ดาวเยิ้มๆ กินคู่กับเนื้อวากิว หอมกระเพราฉ่ำๆ หืม อร่อย ต่อไปเมนูที่สองเฟตตูชินี่ครีมกะเพราเบคอน เพิ่มไข่ดาวเยิ้มๆ ขอบอกเลยว่าเมนูเส้นของที่นี่เขาทำเองทุกอย่างเลยนะ หืม creamy มาก อร่อย เอาอีกคำโตๆไปเลย อือหือ ฟินมากเมนูนี้ กินไปสองจานแล้วอร่อยมาก ก็เลยลองสั่ง